เราไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับ ที่ บ้านแม่แขมบ้านแม่แขมอำเภอลองหมู่ที่5ชาวบ้านเขาก็ ร้องเรียนมานะครับในเรื่องของประปาหมู่บ้าน ประปาหมู่บ้านนี่ซึ่งก็สร้าง ไว้กลางหมู่บ้านเลยนะหมู่ที่5เนี่ยบ้านแม่แขมนะครับ สร้างไว้กลางหมู่บ้านเลย งบเป็นล้านเขาบอกงบเป็นล้านอ่ะ สร้างเมื่อปี 2559 ปีนี้ 59 60 61 62 63 64 จะย่างเขาปีที่ 5 แล้วนะครับ น้ำไม่ได้ใช้สักแอะงบเป็นล้าน ชาวบ้านเขาสงสัยมันจะส่อ การก่อสร้างจะส่อทุจริตไหมมีเงื่อนงำมีอะไรหลายอย่าง เขาว่าอย่างนี้ เอาเราลองไปดูร่วมกับชาวบ้าน บ้านแม่แขมหมู่ที่ 5 กันนะครับ นี่คือชาวบ้านนะครับที่เขาร้องเรียนไปยังท่านวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุล อดีตสสอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวง เทคโนโลยีนะครับ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนี่นะครับ เขาบอกว่าแล้วก็มีหนังสือร้องไปยังสื่อมวลชนอีกหลายสำนักเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าประปาเนี่ยประปาที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ สร้างด้วยงบประมาณเป็นล้านนะครับ สร้างมาตั้งแต่ปี 2559 ก็ ปีนี้ปีอะไรปี 2564 แล้วนะครับต้นปี 64 มันก็ย่างเข้าปีที่ 5 แล้วเนี่ยเขาบอกว่าน้ำนี่ไม่ได้ใช้เลยนะ น้ำไม่ได้ใช้เลยมันเป็นอะไรครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับก็คือนายขมูลแก้วขันเนี่ยเขาบอกว่า ก่อนที่จะสร้างนะก็มีเจ้าหน้าที่นะครับก็มาตรวจมาวัดมาอะไรก็คือลักษณะหา อะไรเขาเรียกสายน้ำนะครับสายน้ำทีนี้ก็หาเจอแล้วครับหาเจอแล้วก็จะลง ละจะลงขุดลงเจาะลงอะไรกันแล้วครับแต่ปรากฏว่าในช่วงที่มาเจาะมันเป็นฝนตกและน้ำ ไม่รู้นะที่ดิน มันจะเป็นโคลนเป็นอะไรไม่รู้นะครับคนเจาะเขาเคลื่อนเขาเลื่อนเขาย้ายมาอีกจุดหนึ่ง อ้าวเขาบอกชาวบ้านเขาสงสัยแล้วครับอ้าวก็จุดที่ ไปดูสายน้ำนะมันอยู่จุดหนึ่งแต่พอมาเจาะจริงๆมาอีกจุดหนึ่งอันนี้หนึ่งละชาวบ้านเขาสงสัยนะครับสงสัยเขาก็ถามกันมาแหละครับ พอสร้างอะไรเจาะอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เมื่อก่อนนี้เขารู้ว่า ไอ้งบประมาณการก่อสร้างเนี่ยแล้วก็แบบหรือโครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ย ขุดลงไปเนี่ยจะต้องประมาณ15 เมตรแต่ปรากฏว่าขุดลงไปแค่80 เมตร ใส่ท่อใส่ซัมเมอร์ใส่อะไรลงไปก็ เสียหลายครั้งนะครับ เสียหลายครั้งพอสูบน้ำขึ้นมาได้สัก5 หรือ 10 นาทีน้ำก็หมดละไม่มีละเพราะมันไม่ใช่สายน้ำ เอาแล้วทีนี้เขาก็เดือดร้อนนะครับ พอปีที่2นี่หายไปเลยปีที่3หายไปเลยปีที่4ไม่มีเลยปีที่4นี่ชาวบ้านก็เลยทำหนังสือร้องไปยัง หลายหน่วยงานเหมือนกันไม่มีหน่วยงานไหนมาดูแล มาดูเลยว่าโอ้ตรงนี้จะต้องทำอย่างนั้นตรงนั้นจะต้องทำอย่างนี้ นะครับ ก็เลยร้องเรียนไปยังท่าน อดีตสสวรวัฒน์ แล้วก็ร้องมายังสำนัก สื่อสารมวลชนของเรานี่แหละครับ ทาง MAX TV ก็เลยลงมาตรวจสอบดูว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราลองไปฟังเสียงของ ชาวบ้านกันนะครับนายพงเดชยศถาวงศ์นี่อันนี้เป็นตัวแทนของชาวบ้านนะเราเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำประปาในหมู่บ้านด้วยแหละครับนะครับลองไปฟังเสียงเขาดูว่ามันสร้างมายังไงนะครับปีไหน แล้วทำไมมันถึงไม่มีน้ำครับ
ไอ้กรณีเนี่ยไอ้แท่งน้ำเนี่ยบ่อบาดาลนี่ที่ทำมาเนี่ยสร้างเมื่อปี59เนี่ย
บ่ได้ใจเลยครับ ตรงนี้บ่ได้ใจเลยแต่ว่าต้องเสียค่าไฟทุกเดือนเพราะเสียค่าบำรุงหม้อ
เอาน้ำบ่ได้ใจเลย
บ่ได้ใจเลยครับตั้งแต่เจาะมาเนี่ยปี59มาเนี่ยบ่ได้ใจน้ำเลยครับบ่ได้หาน้ำเลยชาวบ้านบ่ได้ใจน้ำนี่เลยครับไอ้กรมทรัพย์ครับแล้วก็ที่นี่หน่วยงานที่ขอไปนั่นก็ประสานกันผมก็ไอ้ตอนนั้นตอนที่ประสานกันนายกทางนายกอบตก็ ผมก็บอกเข้าใจเหมือนกันนะเพิ่นมาตอนนั้นนะเพิ่นว่ากรมทรัพย์ทางกรมทรัพย์มาเจาะเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งให้กับชาวบ้าน
หมายถึงว่าตั้งแต่ปี59มาจนถึงบัดนี้บ่ได้ใจเลย
บ่ได้ใจเลยครับ
ก็ตั้งไว้บ่ได้
ครับ
แล้วตอนนี้เขาจะบ้านเงี้ยจะได้
ผมเคยทำหนังสือร้องเรียนไปแล้ว ทำหนังสือเมื่อปีที่แล้วครับปี63ผมทำหนังสือไปว่า อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและรับผิดชอบเข้ามาแก้ไขให้กับชาวบ้านขึ้นอย่างชาวบ้านมีความเดือดร้อนน้ำอุปโภคบริโภคน้ำกินน้ำใจมันบ่มีเลยครับ
ครับยังไงก็ต้อง เรียนด้วยนะครับว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรงนี้ต้องรับผิดชอบแล้วก็ต้องไปดูด้วย การส่อทุจริตที่ชาวบ้านเขาสงสัยเขาถามกันมาเนี่ยว่าการก่อสร้างเนี่ย มันก็ทำให้มองเห็นหลายด้านหลายอย่างว่าเอ๊ะ ไอตอนสร้างเนี่ยตอนมาทำมาเจาะมาอะไรไปอย่างนึงแต่พอสร้างเสร็จแล้วไปอย่างนึงการก่อสร้างก็ดูแล้ววัสดุอะไรอุปกรณ์ต่างๆทำไม แล้วก็งบประมาณเท่าไหร่ไม่ได้เขียนป้ายอะไรไว้เลยว่ามันเป็นยังไงกันนะครับแต่พอสร้างมาแล้วปี2 ปีก็หายไปเลยเนี่ย ไม่มาดูเลยน้ำไม่มีก็บอกใช้ไม่ได้ก็ไม่มาดู เอาละไงล่ะครับตอนนี้ชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนนะครับ ตอนนี้ทราบว่าทางท่านวรวัฒน์เอื้ออภิยกุลได้ประสานไปยัง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับเราจะตามเรื่องนี้มาให้ท่านได้ชมกันครับ